หากเพื่อนๆชอบใจคลิป หนึ่ง บาทปะทะ หนึ่งล้านบาท แต่ไม่ได้กด subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด subscribe มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ขอทุกคนช่วยกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม
เฮ้ยอึ๊บเฮ้ยเฮ้ยลูกค้าจะวันเนี่ยเฮ้ยดาบเฮ้ยเฮ้ยต้องรีบซ่อมดาบลูกค้าแล้วเฮ้ยชุบเฮ้ยฮึบเฮ้ยอย่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฮึบเฮ้ยเฮ้ยเออเป็นไงบ้างเออฮึบ ก็โอเคครับเออฮึบ โอเคโอ้ได้แล้วโอ้ยเยี่ยมเลยอันนี้ครับลูกค้าคุณนุ๊บ อืมดีมากดีมากเรียวนุ๊บมาก เฮ้ยนุ๊บเฮ้ยแค่เป็นงานเห็นไหม ไม่ <laughs> เป็นไรเพื่อนนะฉันต้องใช้อุดหนุนนายเพื่อนนะเอออุดหนุนโอเคเราไปว้าวมันดาบใหม่เล่นเลยนะขอบคุณมากนะเอิร์ธนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาละครับผมคิดต่อไปลูกค้าครับโอ้ได้เลยเลย โอ้ขยันดีนะเอิร์ธเนี่ยครับผมขยันดีเฮ้ยคุณอืมโดกันนะเฮ้ยเอาของฉันไม่รู้ไม่สนเอ้ยเออโอ้ยขยันจังเลยนะเอ้ย เอ้ย
Two thousand years later.
เฮ้ย ในสุดก็เสร็จทีคุณสมิธโอ้ยเธอนี่ขยันมากนะนะนี่ฝึกงานแค่ไม่กี่เดือนนี่เก่งมากนะ <laughs> ไม่เลยครับก็แค่ซ่อมดาบโอ้แต่สภาพอืมที่ ที่ตีเหล็กนี่เริ่มพังเนี่ยอืมน่าสินะเนี่ยก็ใช้ทุกวันนะนะอืมไหนเธอดูอันใหม่อันใหม่ไหมอันใหม่อะโอ้โหอันใหม่ก็มีแต่อันเก่าเริ่มพังแล้วเนี่ย อืมมันยังไงนะเอาละงั้นไปเอาอันสำรองมาอย่างบ้างนะอันสำรองนะครับเอาสำรอง เออ เกรงว่าจะไม่พอครับ แล้วมันสร้างได้เท่าไหร่อ่ะเออได้แค่หนึ่งครับ อืมอ๋อยเนี่ยโอเคงั้นเธอเก็บของเก่านะของเก่าเก็บนี่ฮะอ๋อเก็บให้หมดเลยนะครับผมแล้วจะไงต่ออืมขอคิดก่อนนะเก็บให้หมดโอเค เอาละอุ้ย ย้ายนี่เนี่ยอืม เอาละมันก็จะพังหมดเลยเนี่ยโอ้โห โอ้ดัน เฮ้ยนะ เฮ้ยอยู่มานานก็ต้องอืมดีบ่านะเออครับผมโอ้โหเริ่มอืมพังหมดเลย เฮ้ยแล้วใช้ต่ออืมในบ้านฉันเราจะมีอันอื่นนะในบ้านตรงไหนฮะโอ้ยไกลเลยนะอ๋อตรงนี้เหรอครับโอ้อยู่มานานเพิ่งรู้เนี่ยโอเค ไหนโอ้ นี่มันหินใช่นะเอามาเลยเอามาเลยครับโอเคได้ฮะ โอ้ เพิ่งรู้ว่ามีหินแบบหินด้วยก่อนนะมันสามารถทำได้อย่างนะนอกจากเหล็กนะ แต่ว่าแบบหินเนี่ยมันใช้ได้บอกว่ายังไงเดียใช้ได้สั้นกว่านะครับใช่ใช่ใช้ได้สั้นกว่านะแป๊บเดียวก็จะพังนะเอามาดิมาดิโอเคได้ครับผมนะฮะ โอเค ฮึบโอ้ เหลือบางนี่อืมอืมโอเคครบเรียบร้อย เก็บใส่ที่เดิมแม่ เดี๋ยวค่อยไปย่อยกันนะ <coughs> โอเค เอาละพอเริ่มงานใหม่นะงานใหม่นะฮะใช่นะในเมื่อส้มดาบนะแล้วเราก็ต้องสามดาบใช่ไหมสร้างดาบนี่นี่คุณลุงสมิธจะสอนผมสร้างดาบเนี่ยว้าวแล้วมันดาบอะไรอ่ะอืมแน่นอนว่าต้องเป็นดาบที่แข็งแกร่งแน่ๆนะมาฝึกซื้อสืบทอดวิชานะโอ้สืบทอดวิชาเยี่ยมไปเลยเฮ้อเอามามาเดี๋ยวสอนได้ครับผม
อ๋อช้าก่อนนะอ๋อ
เออเออใครมานะฮะ
อ๋อช้าก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออคุณเป็นใครครับเนี่ย
ฉันไม่ชื่อว่าราชาสมชายอ๋อ
เดี๋ยวราชาสมชายเออว่าแต่ท่านราชาเออวันนี้ครับผมระหว่างคนสองคนกับฝึกเอ่อฝึกฝึกทำอาวุธครับผม
อ๋อคือว่าน่ะเขาได้ยินเสียงมานะอ๋อ ว่าทั้งสองคนน่ะสร้างดาบได้อ๋อ
เออเก่งว่าผมคงจะสร้างไม่ได้นะครับ
เออทำไมอ๋อ
เพราะว่าเออตอนนี้เออที่ที่ตีเหล็กของผมเนี่ยมันเออชำรุดนะครับเลยกลายเป็นเออที่ตีเหล็กแบบกากๆนะครับขอโทษด้วยครับที่ไม่สามารถจะสร้างอาวุธเทพกับท่านได้นะครับท่านราชาสมชาย
อ๋ออย่างนั้นเองเหรอตัวนี้ก็ซีนี่อ๋อ เฮ้ยอะไรอะเฮ้ย ที่ตีเหล็กแบบเพชรโอ้โหแน่นอนอ๋อ ฉันได้ใช้เงินมากมายสร้างสิ่งนี้เลยนะอ๋อ
โอ้ยแบบนี้ต้องสร้างได้แน่ๆเลยว่าแต่ท่านต้องการสร้างดาบอะไรอะ
อ๋อนี่คนถีบอะอ๋อ
เอาที่ไหนหยิบสิ
เออนี่ครับผมไอเนี่ยเฮ้ย อะไรเนี่ย นี่มันแย่แร่หายากกว่านี้ว่ะเฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย enchant stick ruby แล้วก็เป็นแร่ artifact หายากเช่นแล้วอ๋อ ถ้าจะมีสิ่งนี้สร้างดาบในตำนานแน่นอนเลยอ๋อ
ดาบตำนาน อย่างนั้นเหรอครับท่าน
ใช่แล้วอ๋อ
อืมอาฮาบ่อยอย่างเลย
อะไรนะอ๋อขอโทษครับผม
เออแต่ผมไม่รู้ผมจะสร้างไงดีเออต้องให้คุณลุงสมิธสอนซ้ำอืมต่อให้มีที่ที่แบบว่าตีเป็นเพชรเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะสร้างอาวุธเทพได้นะ
อ๋อไม่อ๋อ มันไม่ดีพอเหรออ๋อ
ใช่การจะสร้างดาบเทพมันได้นั้นต้องมีที่ตีเหล็กอย่างแข็งแกร่งนั่นก็คือที่ตีเหล็กตำนานยังไงล่ะ
อ๋อแล้วฉันอุตส่าห์มาที่นี่ทำไงอ๋อ
อืมเอ้ยเอิร์ธ
ครับครับผม เรียกเรียกมาทำไมอ๋อ
เธอหน้านะช่างดีกว่านะโอเค ไหนๆคือจะสร้างดาบแล้วอ่ะเอาแบบแปลนไปแบบแปลนไหนแบบไหนแบบแปลนอ่ะเอาหนานะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้สอนโทรมือถือนะ
โทรมือถือนี่ก็ได้อาจารย์
โอ้ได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 ้นะเอาละวิธีจะไปหานะเดี๋ยวฉันจะบอกเอาไว้นะเอาละท่านราชาสมชาย
อ๋อ
เอออีกสัปดาห์หนึ่งมาได้ครับท่านนะ
ได้นอนนะอ๋อ อีกสัปดาห์จะมารับดาบนะอ๋อ
โอเคครับอ่าเดี๋ยวผมขอคุยกับลูกศิษย์ก่อนนะครับผมนั่น
ได้เลยอ๋อ
เออราชาสมชายแล้วแล้วต่ออาจารย์เออเอาเอาเอาที่ติดเหล็กเพชรมา
เออได้ครับอาจารย์ครับ เฮ้ย
แล้วแล้วอาจารย์จะบอกที่ไงเอ้ยเอาเอาเนี่ยไปเอาได้ครับผมนะครับ อาจารย์รีบร้อนมากนะเนี่ยเฮ้ย อืมโอเคใช้ได้นะพอจะตีดาบระดับเทพเล็กๆได้อยู่ฮะ อันเล็กก็ได้แล้วทำไมอาจารย์ไม่ใช้เนี่ยอันนี้มันใหญ่ไปมันต้องไปที่หุบเขาแห่งการตีเหล็กหุบเขาแห่งการตีเหล็กอย่างนั้นเหรอครับใช่นะคำว่านั้นเนี่ยจะมีที่ตีเหล็กตำนานอยู่สามารถสร้างอาวุธเทพได้อย่างมากมายแต่ว่าตอนนี้นะ มันถูกปกคลุมไปด้วยปีศาจเออปีศาจเอาแล้วแล้วอาจารย์ส่งผมไปทำไมอ่ะ ส่งไปเพื่อตบมันยังไงล่ะตตบมันเออเอออาจารย์แน่ใจอ่ะอืมแน่ใจสิถ้าเป็นเจ้าเนี่ยต้องทำได้แน่นะเออ อาจารย์แน่ใจขนาดเลยเออแน่ใจน่านะถ้าเจ้าไม่วุฒเทพนี้จะสามารถกำราบได้หมัดเดียวด้วยนะก็ว่านะเออเอาอะไรดีนะเอาเหล็กนะเอาเหล็กมาเหล็กครับเออได้ครับได้ฮะ เออเหล็ก เหล็กสามก้อนนะเออนั่นพอดีเลยนะ เอานะ เอานี่มาเอาวางเลยเอาครับผมนะฮะ สิ่งนี้จะช่วยเจ้าในการเดินทางนะเอาล่ะภายในสัปดาห์เจ้าต้องเอาว่าไปทำไม่ได้นะดาบที่เป็นตำนานนะ โอเคครับผมอ่ะโอเคงั้นขอดาบเหมือนกันนะเฮ้ย เฮ้ย เอ้ยมันจะแข็งแกร่งจะได้เอ้ย เอ้ย เอ้ย เอาละได้แล้วละนี่คือดาบที่จะให้เหล็กสามก้อนในการทำนะเฮ้ยอาจารย์โอ้โห ดาบยังเท่อาจารย์แน่นอนข้าคือจาสมิธสามารถสร้างทุกอย่างนี่นะนี่คือลงท้องเหล็กสามอันเหล็กสามบล็อกในอันนี้กันนะอุ้ย เท่เท่ไปแล้วอุ้ย อุ้ยเร็วเร็วเร็วอุ้ย อุ้ยโอเคอาจารย์ แล้วเขาเรียกว่าไหนอ่ะหุบเขาที่ว่ามันอยู่ห่างไกลแสนไกล แสนไกลนู่นเลยครับใช่นะ เอาละเจ้าก็ได้เวลาไปนะสู้ๆกันนะเออแต่ดู damage โอ้ย damage ดาบห้าสิบห้าสิบแน่นอนนะขาดตีไว้ตอนเฉพาะนะเอาละแล้วก็รีบใส่หัวเอ้ยไม่ได้รีบไปนะโอ้ใส่หัวแล้วนี่นี่จานให้ผมเนี่ยไม่ไรนะเอาละก็ขอโชคดีในการเดินทางแล้วกันนะถ้าเจอยังไงก็เออก็ก็นั่นแหละนะโอเคนะครับผมหวังว่าจะมีเจ้าที่เด็กในตำนานนะ โอเค ว่าแต่ฮะไอไอสมชายมันคิดยังไงแบบนี้ มีมี stick มี ruby มี artifact เอาละงั้นก็รีบดีกว่าเฮ้ย แต่ก็เลยขอทดสอบ damage ก่อนเอ่อทดสอบ damage เอาใครดีนะใครดี มันต้องมีให้เราทดสอบหน่อยฮึบโอ้โหช้าเลย เฮ้ยชึบชึบ เฮ้ย เฮ้ยไม่มีตัวทดลองเลยโถ่เอ้ยเอาวะเดี๋ยวเข้าไปลองตอนที่เราไปอยู่เขาดีกว่าฮึบหุบเขาอยู่ไหนอยู่ไหน มันต้องอยู่ที่ลึกแน่เลยเฮ้ยนี่ไงหมูทดลอง เฮ้ย ดาบเดียวอุ้ยจอดดาบเดียวจอดอืมขอเก็บหมูหน่อยไว้กินระหว่างทางนี่แน่ฮึบฮึบโอเค เอาละมันต้องอยู่แถวนี้เราเลย ไม่ไกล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 เฮ้ย
Two thousand years later.
เฮ้ย เดินทางนี่ต้องใช้เวลาตั้งสองสามวันแต่ถือดาบไปแล้วรู้สึกเต็มเหมือนเป็นพลังเลยนะ รู้สึกแบบไม่เหนื่อยเลย เอาละบนเขาใช่ไหมเนี่ยฮึบต้องลองด้วยจะมีแน่เลย วันนี้ต้องมีแน่ๆเลย ตามที่อาจารย์กล่าวไว้ ฮึบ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  เอาละตัวดาบนี้จะแข็งแกร่งแค่ไหน ฟันหมูเดียวขาดสองท่อน ถ้าฟันอย่างอื่นแล้วจะเป็นไงบ้างเนี่ยเฮ้ยฮึบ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  เฮ้ยเฮ้ยน่าอะไรอ่ะเฮ้ย โหนั่นน่ะเหรอ ทีนี้ใครข้างกายเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์แต่มันมีเจ้านั่นอยู่แปลกตาที่เดียวต้องใช้เลย ไหนลองด่าสิ เฮ้ยโยโอ้โหโย มันเป็นกองทัพเลยสับตัวกันนะค่อยๆค่อยๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยเด้งเด้งเด้งเฮ้ยเด้ง เฮ้ยเด้งเหรอเด้งเหรอเด้งเหรออุ้ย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 โอ้ย โอ้ยนี่แน่ฮะฮะแล้วใครเหรอฮะเขาเขาอุ้ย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 โอ้ยไม่ดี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 แล้วเนี่ยโอ้ยอย่าอย่ามันตกขัดอย่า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 เฮ้ยโอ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 ้ยนี่แน่เอ้ยนี่แน่ เฮ้ยอย่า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 เฮ้ยนี่แน่เป็นไงโอ้ยด่าให้โคตรเร็วเลย เอาละเหลือแค่ตัวไหนบ้างนะโอ้ยหนึ่งสองสามโอ้ยนี่ไงอีกตัวนึงนี่โอ้ยโอ้ยอย่าลุมอย่าลุมโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกเขาที่นี่ตายเลยขาหักตายเลยโอ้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 ยนี่แบบโอ้ยโอ้ย นี่ตรงไปทำอะไรที่วะเนี่ยเอ้ยโอ้ยโถ่เอ้ย ถ้าไม่ใช่เรื่องด่าแล้วก็อือ คงอืม โอเคโอเคเคลียร์สามตัวสุดท้ายเออ นี่นี่เนี่ยนี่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 เฮ้ยอย่าเฮ้ย เฮ้ยจะเฮ้ยอืมเรียบร้อยอ๋อ โอเค เคลียร์ รู้ละอาจารย์สร้างดาบเพื่ออะไร เพื่อจัดการเจ้านี้เอง โอเค มันเหมือนเป็นโบสถ์ได้อย่างเนี้ยโอ้ไม่ใช่ฮะ เอาละนี่ไงโอ้ยเรืองแสงขาวโอ้ โหกลับเป็นงี้ โอเค โอเควัตถุดิบพร้อมไม้ รูบี้แล้วก็ artifact เอานะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยัย เฮ้ย เฮ้ยค้อนอุ้ยค้อนระเบิดเลยแสดงว่าค้อนนี่ไม่สามารถตีดาบได้โถ่แล้วจะเอาไงเนี่ยเฮ้ยไม่มีค้อนกันต่อเดี๋ยวก่อนนะว่าใช้นี่ ดาบนี่ดาบที่อาจารย์นำให้ มันก็มีลักษณะคล้ายๆสายลุงเนี่ย <coughs> โอเคละ ตอนลองนะ เฮ้ยเย้ โอ้ย โห โอ้ยนี่มันดาบรวมกันเป็นหนึ่งโอ้โห ดาบเนี่ยโอ้ โอ้ยโคตรใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยโอ้ดาบเนี่ยเหมือนราชสิงห์สิงโตเลยเอาละดูพลังกันสิ โอ้ infinity โอ้โห บ้าไปแล้วมันดาบเนี่ยเอ้ยโอ้โห ดาบนี่มันไม่ควรมีบนโลกฉันเลยเนี่ยเฮ้ย โอ้ยแต่ว่าไอ้เจ้าราชาสมชายโอ้โอ้ยแต่หนึ่งโอ้ยโอ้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 ยเร็วกันไปแล้วอือหือเกือบตายเฮ้ยดาบพาซวยพาแรงนะ เอาละที่เหลือเฮ้ยแต่ความเร็วตั้งห้าเท่าโอ้ยอืมงั้นโอ้ยงั้นโอเคเอาละลองดิ เฮ้ยอืมอุ้ยอุ้ยขาสองท่อนแกะขาสองท่อนโอ้โหนี่สองท่อนสองท่อนสองท่อนนี่เน่ โอ้ยโคตรแรงเลย โอ้เอาละอ๋อนี่กลับมาส่งให้อาจารย์ดีกว่าอาจารย์สมิธแล้วก็ให้อาจารย์สมชายแหม ถ้าได้ไปแล้วก็เจ้าสมชายต้องทำเลยแน่เลยแสดงว่าต้องไปปราบจอมมารหรืออะไรแน่นะจนถึงตอนถึงนี้นะ เอาล่ะกลับไปหาท่านอาจารย์ดีกว่าโอ้ถึงแล้วว่างแล้วถึงแล้วแล้วอุ้ยอุ้ยไวเกินเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ โอ้ยว่าไงโอ้ยกลับมาไวไปนะนี่ไม่เห็นสัปดาห์นะ โอ้ได้มาแล้วเหรอดาบต้นของข้า โอ้ยเสียงน่ารำคาญมากเลยเอาว่าไงนะเอาเปล่าครับผมครับนายดาบวันนี้ครับผมท่านอาจารย์ นี่เลยโอ้โหเรือเพดานเลยโอ้โห นี่มันดาบนี่มันช่างเป็นประกันเหลือเกินโอ้โห โอ้นอนครับโอ้แล้วเจ้าใช้ค้อนค้อนแตะหรือไม่เออก็แตะนะครับผมไม่มีค้อนแล้วจารย์ อืมแล้วเอาอะไรหลอมอ่ะเออเอาดาบที่ให้ไปโอ้ดาบดาบรวมกับเจ้านี่เหรอ โอ้โห มีหน้าล่ะมาดูใหญ่ขนาดนี้โอ้โห โอ้ใหญ่ดาบบดาบก็เป็นดาบใหญ่โอ้โหสุดยอดเลยอาจารย์ อืมแต่ว่ามันก็ไม่น่าเป็นไปได้จะทำได้ไงเนี่ยเออผมก็ไม่รู้อาจารย์แต่ได้มา อ๋อไม่เป็นไรอ่ะตัวข้าน่ะพอใจแล้วนะอ๋อ โอ้ยท่านพอใจโอเคครับผมแล้วเออว่าแต่ถ้าจะเอาดาบทำอะไรอ่ะอ๋อข้าน่ะต้องการดาบดำน้ำเพิ่มสิ่งนี้อ๋อ ทำทำอะไรอ่ะ เอาไปตัดหญ้าอ๋อ ตัดหญ้าฮะตัดหญ้าโอ้โหชิบ ผมผมไม่เห็นไกลท่านอย่างเนี้ยไม่เป็นไรอ๋อกันข้าตัวก่อนนะอ๋อจะไปไหนก็ไปสมชาย